ได้บ่ เออตัวกันเตอร์ จับขึ้น ตัวกันเตอร์น้อย เอ้โอ้นี่นี่มา เบิ่งตัวควบว่ะ
ประเทศลาวเป็นประเทศที่มีแม่น้ำลำธารเยอะมากนะครับ ผมขอใช้คำว่าเป็นตาน้ำของอินโดจีนก็ว่าได้นะครับแม่น้ำสำคัญของสปป.ลาวผมทำคลิปมาบ่อยมากนะครับตั้งแต่ลาวเหนือยันลาวใต้นี่นะครับมีแม่น้ำลำธารเยอะมาก ผมชอบมากนะครับเพราะว่า อาจจะเป็นเพราะว่าบ้านผมมันไม่มีแบบนั้นนะครับก็สกลนครบ้านผมเนี่ยโอเคนะครับมีบึงมีทะเลสาบเยอะแต่ว่ามันไม่ได้มีแม่น้ำลำธารแบบเยอะเหมือนกับสปป.ลาวนะครับก็ พูดง่ายๆคือหน้าแล้งมาก็มันก็จบแล้วนะครับมันก็ไม่ได้มีน้ำเยอะเหมือนกับทางประเทศลาวนะครับซึ่งหน้าแล้งนี่น้ำยังโอ้โหไหลแรงเลยนะครับถ้าใครไปเห็นทางวังเวียงทาง ซำเหนือหัวพัน หลวงพระบางอุดมไซเชียงขวางบริคำไซคำม่วน ที่ผมว่ามานี่คือตาน้ำของสปป.ลาวเลยนะครับเป็นแหล่งกำเนิดแม่น้ำลำธารเยอะมากครับ และแม่น้ำของสปป.ลาวนี่นะครับก็มันไม่เหมือนกับในยูนนานนะครับที่เป็นโตรกเขาสูงชันนะครับมันเป็นร่องภูนะครับ หมายความว่า มันจะมีที่ราบเล็กๆระหว่างภูเขานี่นะครับ ให้ผู้คนอาศัยสร้างบ้านเรือนได้นะครับไม่ว่าจะเป็นที่หัวพันเชียงขวางหลวงพระบางอุดมไซพงสาลีหลวงน้ำทานะฮะ เวียงจันทร์บริคำไซคำม่วนมันจะเป็นแบบนี้เยอะนะครับก็คือ มันจะมีร่องภูเขาซึ่งจะมีเป็นที่ที่อยู่ของผู้คนนะครับ ตั้งบ้านเรือนอยู่ริมแม่น้ำนะครับพูดง่ายๆคือน้ำก็คือชีวิตนะครับมีน้ำก็คือมีสิ่งมีชีวิตถูกไหมครับคืออาหารการกินผู้คนในสมัยโบราณเนี่ยก็ตั้งบ้านเรือนอยู่ริมแม่น้ำแน่นอนนะครับเพราะว่าอาศัยน้ำเนี่ย ในการเป็นสิ่ง อุปโภคบริโภคถูกไหมครับไว้กินแล้วก็น้ำก็คือแหล่งอาหารถูกไหมครับดังนั้นเนี่ยตั้งแต่ไหนแต่ไรตั้งแต่สมัยโบราณก็ต้องสร้างบ้านเรือนอยู่ริมแม่น้ำนะครับดังนั้นเนี่ยเราก็จะเห็นว่าสปป.ลาวเนี่ยประเทศลาวดินแดนล้านช้างเนี่ยมีผู้คนอาศัยอยู่เยอะตั้งแต่สมัยโบราณแล้วนะครับเพราะมันเป็นร่องภูแบบที่ผมว่ามาเนี่ยแหละครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยถ้าใครส่องกล้องดูก็จะเห็นนะครับว่าโอ้อย่างแขวงหัวพันเนี่ยพอส่องกล้องลงไปอ้าวโอเคเลยนะครับชัดเจนเลยว่าจริงๆแล้วมันจะเป็นร่องภูเยอะมากนะครับมันเหมาะในการตั้งบ้านเรือนนะครับดังนั้นไม่ใช่เรื่องที่มันแปลกเลยว่าทำไมแขวงหัวพันหรือว่าเซนลาเนี่ยจึงมีผู้คนอาศัยอยู่เยอะนะครับตั้งแต่สมัยโบราณมีเมืองสำคัญหลายเมืองก็เพราะว่า มันมีพื้นที่ที่สามารถที่ตั้งบ้านเรือนได้ไม่ใช่แต่ว่าโอ้ภูเขาสูงชันอย่างเดียวนะครับดังนั้นเราจะเห็นว่าในลาวเหนือเนี่ยผู้คนก็ไม่ได้ขาดแคลนที่อยู่จนกระทั่งไปอยู่ บนยอดภูยอดดอยนะครับชนเผ่าที่มาที่หลังนะครับที่ไปอาศัยอยู่บนยอดภูยอดดอยนะเช่นเผ่าม้งเผ่าอาขานะครับที่ไหนที่มีที่ราบระหว่างภูเขาก็คือมีแม่น้ำและแม่น้ำนี่มันที่ลาวเนี่ยนะครับมันมีตลอดปีอุดมสมบูรณ์นะครับ ดังนั้นผู้คนที่อาศัยอยู่ริมแม่น้ำนี่นะครับก็อาศัยแม่น้ำเนี่ยแหละครับแม่น้ำลำธารเนี่ยนะครับในการเลี้ยงชีวิตนะครับก็คือถ้าต้องการแหล่งโปรตีนก็คือก็หาปลาถูกไหมครับ ซึ่งก็ใช้วิธีต่างๆในการหาปลาเช่นดักไซ หรือว่ากางมอยนะครับในภาพนี้เป็นมอยก็คือทางซำเหนือทางหัวพันเขาจะเรียกมอยนะครับกางมอยนะครับออกเสียงที่ดีนะครับมอยนะครับมอยมอยนะครับก็ไปดักปลาปลาที่ดักก็เป็นปลาบู่ปลาพันนี่แหละนะครับก็เป็นปลาตัวเล็กๆแต่ว่า น่าจะแบบรสชาติน่าจะอร่อยนะผมเคยกินที่ ซำเหนือนะแต่ผมจำรสชาติไม่ได้แล้วแต่ว่าผมว่าน่าจะโอเคนะครับเอามาบวกเอามา ปิ้งบ่ายโบ๊นะฮะบ่ายข้าวอะไรอย่างนี้นะครับก็เหมือนกับทางภาคอีสานเนี่ยนะครับ ปลาบู่ปลาพันนี้น่าจะเป็นปลาที่ชอบอาศัยอยู่ตามหลืบหินนะครับในลำธารที่เป็นโขดหินนะครับในประเทศไทยก็น่าจะมีทางจังหวัดเลยจังหวัดพิษณุโลกจังหวัดน่านอุตรดิตถ์อะไรพวกนี้นะครับ แต่ว่าในภาพนี้คือปลาขิงนะครับปลาขิงผมออกเสียงถูกหรือเปล่าหรือปลาขิงนี่แหละครับก็คือทางหัวพันนะฮะ เยอะปลาชนิดนี้เนี่ยเขาบอกว่าแซ่บนะครับปลาชนิดเนื้ออร่อยเขาว่าอย่างนั้นแต่ผม ไม่เคยกินนะไม่น่าจะเคยกินนะครับว่าเอาลาบเอามาทำลาบนี่ก็ ลาบเหนียวเขาว่าอร่อยนี่ปลาบู่ปลาพันนะครับมาปิ้งนะครับ เราก็จะเห็นนะครับว่า เมืองลาวประเทศลาวนี่ก็อุดมสมบูรณ์นะครับ ก็ธรรมชาติอาหารธรรมชาติมันมีถูกไหมครับก็ หากินตามธรรมชาตินี่นะครับดังนั้นคนลาวก็อยู่ได้นะครับจริงๆแล้ว คนจำนวนมากเนี่ยไม่เข้าใจคิดว่า คนลาวหรือประเทศลาวเนี่ยมันขาดแคลนอาหารการกินในความเป็นจริงเนี่ย อาหารธรรมชาติที่ลาวนี่เยอะมากครับถ้าใครไปเที่ยวเนี่ยไปเที่ยวลาวจะรู้นะครับว่า อาหารธรรมชาติที่ลาวเนี่ยเยอะเป็นอาหารตามฤดูกาลนะครับ เช่นช่วงฤดูฝนก็เป็นหน่อไม้นะครับ หน่อไม้นี่จริงๆแล้วนี่ทางลาวเหนือนี่ก็ ช่วงหน้าหนาวนี่ก็หน่อขมมันก็ออกแล้วนะฮะ มันน่าจะมีกินตลอดปีแล้วหน่อไม้นี่ผมว่าอาจจะเป็นเพราะทางลาวเหนือทางซำเหนือทางหัวพันเนี่ยนะฮะ
โอ้ ดินแคมห้วยน้ำ
มันมีฝนดีนะครับดังนั้นหน่อขมมันก็ออกเยอะนะครับ
อย่าพาลงเลยนะลุงเอ้ยเบิ่งเลย
แล้วก็พื้นที่ไหนที่มีแม่น้ำบางจุดเนี่ยนะครับบางช่วงที่เป็นแม่น้ำกว้างๆหน่อยแล้วก็มีที่ราบเนี่ยก็จะมีปลาชนิดอื่นด้วยนะครับไม่ใช่มีแค่ปลาบู่ปลาพันนะฮะ
ลอยตะปาได้เลย
อย่างเช่นมีปลาแค่ปลาเค็งก็มีนะฮะอย่างทางซำใต้นี่ก็มีปลาแค่ตัวใหญ่ๆเยอะเลยนะครับทางซำใต้
แล้วเอล่ะ
ใต้เมืองซำใต้ลงไปผมงงมากนะฮะเพราะว่าซำใต้นี่อยู่สูงเป็นพันเมตรถูกไหมครับจากระดับน้ำทะเลแต่มีปลาแค่ มีปลาเค็งนะครับไม่ธรรมดานะดินแดนสปป.ลาวนี่คือเป็นดินแดนที่มัน ใช้คำว่าเป็นดินแดนที่อุดมสมบูรณ์เลยนะครับ ผมก็เอาภาพวิถีการดำรงชีวิตของพี่น้องคนลาว
เตย ญาเผานี่ ส่งก็อึนไม่เล่ากว่า
มาให้ชมนะครับซึ่งถ้าใครไปทางภาคเหนือเนี่ยก็
ส่งเปี้ยนก็อึนแม่กว่าจีเปี้ยนเอาเลยเอาเลยเปี้ยนเลย
ไม่ต่างกันนะครับผมเนี่ย ชอบไปนั่งดูนะครับแบบว่า เด็กดำน้ำหาปลานะครับ ที่เชียงใหม่เนี่ยหาปลาเราก็ถามว่าได้บอได้ไหมได้ก่อนะครับว่าเขาก็บอกว่าได้ปลาแล้วก็มาโชว์ให้ดูอ๋อก็เป็นปลาแบบนี้นะครับเป็นคล้ายๆกับปลาบู่ปลาพันนี่แหละครับปลาตัวเล็กๆเขาก็จะดำบางทียิงนะครับใช้อะไรยิงนะผม
เตยญาเผาเดี๋ยวนี้บ่ให้แม่บอนลงนี่
มันเหมือนกับว่าเป็น ลู
บ่ให้มานี่
กธนูอ่ะยิงเนี่ยยิงหน้าไม้นะครับยิงปลานี่นะครับก็ เขาจะใช้ดำน้ำยิงนะครับ แต่บางทีก็ใช้วิธีดักปลาเช่นใช้ไซใช้ซ่อนอะไรเงี้ยฮะกลางซ่อนเนี่ยนะครับเพื่อดักปลานะครับน้ำมันปลามันก็จะไหลมาตามน้ำก็
นี่ มาไว้ฮือ ฮือ
มันก็ไหลเข้าไป
ฮือ ลงมาไว้ขึ้นมาไว้
ในไซในซ่อนนั่นแหละครับบางพื้นที่ก็เรียกว่ามอยกลางมอยนะครับมอยนะครับ บางพื้นที่ที่ปลาชุมเขาก็จะไปตกเบ็ดนะฮะทางลาวเรียกว่าตึกเบ็ดนะ ไปตึกเบ็ดนะครับก็คือตกเบ็ดนั่นแหละนะครับอย่างในภาพนี้น่าจะเป็นน้ำส่ำนะครับก็น่าจะมีปลาพวกปลาแค่เยอะนะก็เขาก็จะไปปลาแค่เขาเอื้นว่าปลาแค่เนาะก็คือไป ตึกเบ็ดนะครับก็ได้เยอะนะครับทางโน้นนะครับ ผมเอาธรรมชาติของเมืองลาวมาให้พี่น้องคนลาวคนไทยได้เห็นนะเพราะว่า หลายๆคนเนี่ยอาจจะอยู่ในเขตแค่พื้นที่ตัวเองไม่รู้ว่าธรรมชาติเมืองลาวนี่มันสวยงามขนาดไหนนะครับซึ่งจริงๆภาคเหนือของประเทศไทยนี่ก็พอมีนะครับทางจังหวัดน่านทางจังหวัดเชียงใหม่เชียงรายนะครับเพียงแต่ว่าแม่น้ำลำธารทางภาคเหนือของเราเนี่ยมันยังทางประเทศไทยนะครับก็ยังไม่เยอะเท่ากับทางสปป.ลาวนะครับ ทางหัวพันทางวังเวียงนี่น้ำเยอะน้ำไหลแรงนะครับเดือนเมษาผมยังไม่เล่นน้ำอยู่เลยนะครับน้ำไหลแรงโอ้โหที่วังเวียงที่ แขวงเวียงจันทน์นี่นะครับน้ำเยอะครับ ดังนั้นนะครับไปลาวถ้าอยากกินอาหารที่มันไม่ได้แพงมากนะครับก็ต้องกินอาหารตามธรรมชาตินะครับเหมือนกับ คนลาวกินอะไรเราก็กินด้วยนะครับผมนี่สบายเพราะว่าผมเป็นคนสกลนครถูกไหมกินง่ายอยู่ง่ายอยู่แล้วนะครับไปโน่นก็กินหมกปลากินหมก อะไรอะหมกหน่อไม้กินปลาปิ้งลาบปลาแจ่วปลาผมก็อยู่ได้สบายแล้วนะครับไม่ได้เดือดร้อนอะไรนะครับก็ ถ้า มันเป็นปกติสามารถเดินทางเข้าไปสปป.ลาวได้แบบปกตินะครับผมจะเดินทางไปถ่ายคลิปนะครับวิธีการดำรงชีวิตของพี่น้องคนลาวนะครับตั้งแต่เหนือจดใต้เลย พี่น้องคนลาวเราเนี่ยนะครับก็ น่าจะภาคภูมิใจในประเทศตัวเองนะครับที่เกิดมาในประเทศที่สวยงามนะครับดังนั้นถ้ามีโอกาสก็ควรที่จะเดินทางไปเที่ยวชมนะฮะ ในต่างแขวงต่างเมืองนะครับ ขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับ